สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Ledicon เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือเป็นแนว MMO RPG เข้าได้เลยไม่ต้องสอบนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับเฟี้ยวมากนะครับ มีระบบปาร์ตี้ด้วยนะครับ ก็คือแนะนำให้หาเพื่อนมาเล่นนะครับ หรือว่าหาเพื่อนในเซิร์ฟนะครับ ก็คือเซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ on อยู่ 89 คนเลยนะครับ นี่โคตรเยอะเลยแหละนะครับ หาเพื่อนสัก 4 คนมาเล่นนะครับ ก็คือรวมเราด้วยนะครับ ก็หาเพิ่มอีก 3 นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะสร้างระบบปาร์ตี้ได้นะครับ อย่างกับเกม PUBG เลยนะครับ นี่แล้วก็สร้างกลุ่มปาร์ตี้นี่เลย สร้างกลุ่มปาร์ตี้นะครับ แล้วก็เลือก ID นะครับ อย่างเช่นเอาใครดีก่อนดี นี่ 80 81เลือก 81 นี่ เลือก 81 แล้วเราก็เลือกต่อนะครับ แบบรัวๆนะ ถ้ามีเพื่อนนะครับ ก็เชิญต้องเลือกข้อ 2 นะครับ เชิญก็ 81 แล้วก็เลือก 40อันนี้ได้ 2 คนแล้วนะ แล้วก็นี่ไงเนี่ยขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็อีกคนนึง ID เท่าไหร่เนี่ย ID 24 นะครับ นี่เลย ผมก็จะกดตรงนี้แล้วก็เลือกระบบปาร์ตี้ แล้วก็เชิญเพื่อนเป็น ID 24 นะครับ แบบนี้เลย นี่ส่งคำเชิญนะครับ ให้ครบ 4 คนแบบนี้นะครับ สังเกตที่มุมซ้ายมือนะครับ มันก็จะมีชื่อของเพื่อนของพวกเราออกมานะครับ แล้วก็บอกขีดเลือดด้วยนะครับ จังหวะนี้ และที่สำคัญครับที่มันเจ๋งไปมากกว่านั้นนะครับ มันจะเพิ่ม XP คูณ 2 เราด้วยนะครับ ตอนที่เรามาทำงานนี่ครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ก็คือมันเหมาะสำหรับคนสายฟาร์มนะครับ แล้วก็มีเพื่อนด้วยนะครับ ก็คือเรามาเล่นคนเดียวมันก็จะเหงาใช่ปะเซิร์ฟนี้ก็สร้างระบบนี้ทำให้ทุกคนไม่เหงานั่นเองครับ นี่เลยพอเราทำงานนะครับ เราก็จะได้ XP คูณ 2 แบบนี้แหละนะครับ ปกติเซิร์ฟนี้ทำงานครั้งหนึ่งจะได้แค่ 10 XP เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยู่ในปาร์ตี้กับเพื่อนน่ะ เราจะได้ XP คูณ 2 เป็น 20 มันเองครับ นี่เราจะเป็นหัวตี้หรือว่าไม่ใช่หัวตี้ก็ได้นะครับ ได้หมดนะ แล้วก็สามารถที่จะเตะเพื่อนออกได้ด้วยนะครับ แบบนี้นะถ้าจะเตะออกนะครับ เดี๋ยวแนะนำก่อน <laughs> เพื่อไม่ชอบขี้หน้ากันนะครับ กดตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่ระบบปาร์ตี้ แล้วก็ออกจากปาร์ตี้เลยก็ได้นะครับ ปิดกลุ่มนี้เลยหรือว่าจะเลือกแล้วก็ใส่ ID คนที่เราไม่ชอบใส่ไปก็ได้นะครับ และผมลืมบอกไปนะครับ เราลองสังเกตในแผนที่นะครับ มันก็จะบอกจุด GPS ของเพื่อนด้วยนะครับ แบบนี้นะนี่เลยครับ นี่ถ้าเพื่อนอยู่ตรงไหนของเซิร์ฟเราก็รู้ด้วยนะครับ รู้แค่คนที่อยู่ในตี้ของเรานั่นแหละนะครับ เจ๋งโคตรๆเลยนะครับ นี่พูดผิดพูดถูกแล้วผมเนี่ย แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับ สามารถที่จะ auto farm ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราต้องพิมพ์ทับรับบัตรก่อนนะครับ นี่เลยพิมพ์ทับรับบัตรนะภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้รับบัตรแบบนี้เลย พอเรากดรับบัตรแล้วนะครับ เราก็จะได้บัตร auto มาแบบถาวรเลยนะครับ แจกฟรีด้วยนะครับ สายฟรีอยู่ได้แน่นอนนะครับ และวิธีเปิดมันนะครับ กด Y และเลือกไปที่ Other อื่นๆตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็เปิด auto อันแรกนี่เลยนะ เปิดปิดได้นะครับ นี่ตอนนี้เปิดแล้วนะ พอเราเปิดแล้วนะครับ พอเราวิ่งเข้าไปเดี๋ยวมาดูกัน ไม่ต้องกด N นะ นี่ อย่างเฟี้ยวเลยครับ อย่างกับ FiveM นะครับ ก็คือวิ่งไปและเราก็จะทำงานได้แบบอัตโนมัตินั่นเองครับ ก็คือปล่อยไว้ได้เลยนะครับนี่จะไป ซื้อน้ำปลาให้แม่ก็ได้นะครับนี่อย่างเฟี้ยวเลยนะอ๋อนี่ไงมันจะมี cooldown นะครับงานตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรารอดูนะว่ามันจะเก็บให้เราไหมตอนที่มันถึงศูนย์ ฮึบนี่ไงครับได้ด้วยครับไม่จกตานะครับเนี่ยจกก็เจ็บนะครับโอเคครับก็นี่เลยระบบโคตรเจ๋งครับเซิร์ฟนี้ลองมาเล่นดูได้นะครับแล้วคนก็เยอะด้วยนะครับนี่แล้วก็95แล้วนะเมื่อกี้แล้วก็ได้ XP คูณ2ด้วยนะครับเดี๋ยวผมวิ่งออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะเก็บซ้ำนะครับเนี่ยและระบบต่อไปนะครับเฟี้ยวมากนะครับตอนนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทิศทางบนโลกนะครับก็คือผู้เชี่ยวชาญนี้นะครับเขาจะให้แผนที่เรามานะครับเพื่อที่จะไปตามหาขุมทรัพย์นั่นเองครับนี่อยู่จุดสีฟ้าตรงนี้แหละนะครับกลางแมปเลยนะครับเอาไม่กลางนี่หว่านะครับอ่ะตรงสีฟ้านี่แหละครับตรงป่านี่แหละนะอ่ะลองมาดูนะครับแต่ว่าเราต้องกำเงิน 200,000 ทองมาด้วยนะครับนี่เซิร์ฟนี้ต้องเร่งฟาร์มนะครับสายฟรีอยู่ได้แล้วก็เป็นแนว MMORPG ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเราต้องมีตัง 200,000 ก่อนนะครับซื้อไปเลยนี่ซื้อมาอันนึงแล้วนะครับพอเราซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องเลือกไปที่ Other นะครับหรืออื่นๆนะมันจะบอกเราอยู่นะนี่ไงเรากด Y กด Other นะครับอ่ะกด Other Other อื่นๆแล้วก็เลือกไปที่แผนที่ขุมทรัพย์ตรงนี้นะครับ และมันจะบอกตำแหน่งเรานะเราก็กดเลือกอ่ะและทีนี้ในแผนที่ของเรานะครับมันก็จะมีจุดสีแดงขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตามล่าขุมทรัพย์กันอยู่ตรงไหนเนี่ยหาก่อนนี่อยู่ตรงนี้เลยครับโอ้โหกลางสะพานเลยเหรอเพื่อนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงจุดที่ว่าแล้วนะครับพอเรามาถึงจุดที่ว่าแล้วนะครับมันจะสุ่มให้เรานะครับเรากด N เลยนี่พอกด N แล้วนะครับมันก็จะเปิดขุมทรัพย์ให้เรานะครับและเราต้องลุ้นด้วยนะครับว่าจะได้อะไรนะครับถ้าโชคร้ายหน่อยนะครับเราจะได้เหมือนทุนคืนนิดนึงนะครับแต่ว่าจะได้ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือได้ทองคืน100,000นะครับหรือว่ามันจะสุ่มของดีๆมาให้เราแหละนะครับในบางครั้งนะครับแต่ว่าของดีที่สุดนะครับก็คือบัตรเขียวม่วงฟ้านะครับ3บัตรนี้นะครับเอ้าผมได้บัตรฟ้ามาเฉยเลยว่ะทุกคนและถ้าเราได้บัตรฟ้ามาแล้วนะครับเราก็กลับไปที่เดิมนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนกลับไปที่เดิมนะครับก็คือจุด dungeon นั่นเองครับและถ้าเราได้บัตรฟ้ามาแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราเปิด GPS ขึ้นมานะครับพับ GPS หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับเราเลือกไปที่ dungeon ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่ถ้ำลึกลับตรงนี้นะครับนี่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ถ้ำตรงนั้นนะครับนี่ครับทุกคนตอนนี้ผมมาที่ถ้ำลับแล้วนะครับโอ้โหโคตรโชคดีเลยนะครับได้บัตรฟ้านะครับเขาว่าบัตรนี้โคตรดีเลยนะครับนี่เลยกด N เข้าถ้ำครับ และทีนี้เราต้องหาประตูเข้าถ้ำนะครับเข้าประตูบัตรฟ้าเนาะมันจะมีบัตรเขียวม่วงฟ้า3บัตรนะครับนี่ระบบในเซิร์ฟนี้จะเป็นแนว RPG นะครับโคตรเจ๋งเลยนะครับ <laughs> เป็นแนวใหม่นะก็คือคนเล่นเยอะนะครับ83เลยตอนนี้มันจะมีบัตรสีต่างๆนะครับเราต้องมีบัตรนั้นก่อนถึงจะเข้าได้นะครับคนนี้เขาบอกว่าเป็นบัตรเขียวไม่ใช่นะครับเราต้องหาบัตรฟ้า บัตรฟ้าอาจจะต้องวิ่งเข้าไปด้านในถ้ายิ่งลึกเท่าไหร่ยิ่งมีของดีมากเท่านั้นนะครับและเราสามารถที่จะเข้า จุดเดิมได้2ครั้งนะครับนี่ไงคนนี้หรือเปล่าบัตรเขียวหรือบัตรฟ้าคนนี้ดูก่อน คนนี้บัตรม่วงว่ะ อ๋อไม่ใช่มันมีเขียวม่วงฟ้านะผมพูดผิด <laughs> ชักจะงงแล้วครับเนี่ยเอาง่ายๆแล้วก็คือถ้าเราได้บัตรสีอะไรนะครับก็เข้ามาในถ้ำนี่นะมันมีแค่3สีนะครับเขียวม่วงฟ้าครับทุกคนป่ะตอนนี้เราได้บัตรที่โคตรโหดที่สุดเลยนะครับเฮ้ย นารุโตะว่ะเฮ้ยโอ้ย โคตรเจ๋งครับนี่บัตรสีฟ้าเข้าไปเลยนี่และด้านในครับมันจะมีของรางวัลที่โคตรโหดให้เรานะครับมันจะมีอยู่3กล่องนะแล้วก็มาเปิดแหละนะครับนี่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเอ้ามีคนเปิดแล้วเหรอเราอาจจะต้องรอนะครับเนี่ยทำไงดีเดี๋ยวผมพาทุกคนมาเปิดบัตรเขียวแล้วกันนะครับเสียดายจังก็คือเราต้องรอถึง4ชั่วโมงเลยนะครับเมื่อกี้เหมือนจะมีคนมาเปิดแล้วนะบัตรเขียวจะได้อะไรนะครับแต่จากที่ดูแล้วก็อาจจะแล้วแต่ดวงนะคิดว่าทุกคนมาลุ้นดูนะครับว่าจะเปิดได้อะไรนะครับกล่องนี้คือความหวังของเรานะครับเพราะว่ากล่องพวกนั้นมีคนเปิดไปหมดแล้วนะครับได้กล่องชุบชีวิตมา1อันนะครับเสียดายเหมือนกันนะครับเราไม่ได้เงินนะเมื่อกี้นะครับนี่ก็ลองเล่นดูได้ครับก็เป็นอีกหนึ่งระบบภายในเซิร์ฟนะครับนี่ก็ต้องดวงนิดนึงนะครับผมว่านะและในเซิร์ฟนี้ก็มีงานดำเพียบเลยนะครับมีงานใหม่เพิ่มเข้ามานะครับก็คืองานลักลอบขนสินค้านี่เองครับนี่ก็จะมีสินค้าอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแถวนี้นะ <laughs> แล้วก็มาเก็บได้นะครับเงื่อนไขง่ายๆนะครับก็คล้ายๆกับการจกปูนนะนี่เลยเราต้องกดมินิเกมนี้ด้วยนะครับห้ามพลาดนะครับนี่ก็คือ เกิน3ครั้งเนาะและหลังจากที่เราจกได้นะครับไม่ใช่ปูนนะครับ <laughs> อันนี้เป็นสินค้าเถื่อนนะครับถ้าเราได้สินค้ามานะครับตำรวจก็จะบินมาแล้วครับอ้าวอย่างกับนัดกันไว้นะครับแล้วก็ติดดาวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไปแล้วครับจังหวะนี้และต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูจุดขายของสินค้างานดำนะครับว่าซ่อนอยู่ที่ไหนในเมืองนี้นะครับเนี่ยที่จริงเขาก็จะบอกจุดอยู่นะครับแต่ผมอยากจะทำแบบนี้นะครับนี่ก็อยากจะให้ทุกคนเล่นแบบสนุกสนุกหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับนี่ครับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราจกทีนึงใช่ปะ เรียกว่าจกไหม <laughs> ยังจกนะเหมือนจกปูนนะครับก็ ลองเล่นดูได้ครับแล้วก็งานนี้นะครับบอกเลยว่าได้เงิน1ครั้งนะครับเป็นเงินแดงด้วยนะอยู่ที่500กว่าเลยนะครับนี่บอกเลยว่ารวยแน่ๆนะครับถ้าจกมาหลายๆอันนะครับนี่เลยที่ซ่อนครับของจุดขายงานดำนะครับแคปจอไว้ก็ได้นะครับบนใน minimap เนาะง่ายๆนะครับแล้วก็วิ่งไปขายแหละนะครับนี่ก็จะได้เงินแดงมานะครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับส่วนคลิปหน้า จะมีเซิร์ฟไหนมาแนะนำนะครับต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ก็น่าเล่นนะครับฝากเข้ามาเล่นด้วยนะคนเหยียบร้อยทุกวันนะครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม